สวัสดีค่ะ วันนี้พี่อ้อมก็จะมาสอนพับเก็บถุงเท้าให้เป็นระเบียบและสะดวกสบายในการหยิบมาใช้งานด้วยนะคะ ซึ่งบางคนอาจจะมีถุงเท้าหลายคู่ค่ะ เมื่อเวลารีบๆอาจจะหยิบมาใส่ไม่ถูกคู่ก็ได้นะคะ นี่ค่ะ ขั้นตอนแรกเราก็ทำการจัดเรียงถุงเท้าให้เป็นคู่กันแบบนี้ค่ะ ตัวที่มีลายการ์ตูนเหมือนกันเราก็จับคู่กันไว้แบบนี้นะคะ แล้วก็ทำการม้วนขึ้นมาแบบนี้ค่ะ ม้วนจากส่วนปลายของถุงเท้าขึ้นมาแบบนี้เลย เสร็จแล้วก็พลิกมาแบบนี้นะคะ จับชิ้นบนสุดค่ะ กางออกแบบนี้นะคะ แล้วสวมเข้ามาแบบนี้เลย นี่นะคะถุงเท้าของเราก็อยู่คู่กันอย่างเป็นระเบียบเรียบร้อยแล้วนะคะ ดูตัวอย่างอีกหนึ่งครั้งค่ะ แบบนี้นะคะ ซึ่งวิธีนี้ก็ช่วยประหยัดพื้นที่ในการจัดเก็บนะคะ แล้วก็ยังสะดวกสบายในการหยิบมาใช้งานด้วยค่ะ ก็เหมาะสำหรับคนที่มีถุงเท้าเยอะๆนะคะ และยังช่วยป้องกันการใส่ถุงเท้าผิดคู่ด้วยค่ะ นี่ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ถุงเท้าของเราก็อยู่คู่กันอย่างเป็นระเบียบเลยนะคะ แล้วก็สะดวกสบายในการหยิบมาใช้งานด้วยค่ะ น้องๆก็ลองนำไปทำดูนะคะ สวัสดีค่ะ